มารีวิวพร้อมกันจะดีกว่าไหมครับ
อะไรนะคะ
เรามารีวิว
มันเริ่มตรงกัน
ไม่ไม่ไม่ มันไม่สามารถที่จะกล้องมันกล้องมันจะไม่ชัดไง เราต้องถ่ายไกลๆอ๋อได้ได้แล้วแต่
ไม่ใช่คนหนึ่งวางแล้วอีกคนหนึ่งวางอย่างเงี้ยครับ ย้ายมา
มันวางมันตรงกัน
มันจะวางไม่ตรง อ่า โอเคพี่วินบอกมันจะวางไม่ตรงคอเสื้อ
เออ
อ่า
ใช่ก็
อ่า พี่วินบอกเข้าใจก่อวะ อ่า สวัสดีค่ะ <laughs> รีวิวที่สามค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับ สำหรับ เอ่อ กระสอบป้ายฟ้าที่พี่อุ้มตัดแบ่งให้ สิบห้า กิโลนะคะ เมื่อกี้น้องบอกว่าน้องเอามาชั่งกิโลดูนะคะ หมายถึงชั่งกิโลทั้งก้อนดู มันจะได้ประมาณ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก ดังนั้นเนี่ย เอ่อ มันจะได้เกินคนละ สิบห้า กิโลอยู่แล้วนะคะ มันจะได้คนละประมาณ สิบห้า กิโล สองสาม ขีดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้กันคนละประมาณ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบสอง ตัวนะคะ โอ้ พี่การ พี่การนับด้วย เออ โอเค อ่า ดูรีวิวกันไปเลยนะคะ เสื้อฮาวายค่ะ เสื้อฮาวายงาน เอ่อ เป็น วินเทจฮาวายเอียนนะคะ วินเทจฮาวายเอียน อีเหรอ เฮ้ย อันนั้นมันพิซซ่าไม่ใช่เหรอ <laughs> พิซซ่ารสฮาวายเอียนไม่ใช่เหรอ เออ วินเทจฮาวายเนาะ เขาเรียกกันยังไงวะ นั่นแหละ นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูเลย อยากรู้ว่าทั้งก้อนมันเป็นยังไง ให้ดูรีวิว หนึ่ง สอง สาม ไล่ไปเลยนะคะ พี่อุ้มให้ดูทุกตัวนะคะ ในแต่ละรีวิวนั้นๆ น้องๆจะได้รับทุกตัวนะคะ ที่เรารีวิวหาย ตัวไหนหายนะคะ ทักพี่อุ้มมาได้เลยนะคะ อ่า นะคะ แบรนด์พี่อุ้มไม่ได้จี้ให้นะคะ Made in อะไรพี่อุ้มไม่ได้เจาะให้นะคะ กระสอบป้าย อันนี้กระสอบป้ายฟ้านะคะ เป็นกระสอบ เป็นกระสอบจากอเมริกาตรงเลยนะคะ เพราะว่าเรารู้จักกับผู้นำเข้านะคะ เราไม่ได้นำเข้าเอง แต่เราพอที่จะรู้จักเขาว่าเขาเอามาแน่นอน นี่ อันนี้ error นะ อันนี้ error แต่ปัญหาคือ error แบบเอา Dockers มาใส่ให้ก็โอเคนะคะ อนุมัติ <laughs> เอ้ย ทุกรีวิวมี error นะ ทุกรีวิวมี error โผล่ไปนะคะ แขนยาวมีรีวิวละตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เด็กๆไม่ได้เลือกนะคะ เด็กๆ เด็กๆ เอ่อ เด็กๆก็หยิบมา เพราะเด็กๆไม่มีความรู้เลยนะคะ พี่อุ้มก็ไม่มีความรู้ เมื่อกี้น้อง เมื่อกี้น้องไลน์มาหาพี่อุ้ม พี่อุ้มครับ เอ่อ ถ้าคัดนี่ยังไง พี่ ทางพี่อุ้มคัดให้เลยใช่ไหม พี่อุ้มบอกพี่อุ้มคัดไม่เป็นค่ะ พี่อุ้มไม่มีความรู้นะคะ พี่อุ้มแค่ แค่รู้ว่า อ่า อันนี้คือฮาวายนะคะ แต่ไม่รู้หรอกตัวไหนทำราคาได้ยังไงนะคะ ก็นำเสนอไปเหมือน เอ่อ ลูกเป็ดอะนะคะ บินก็ได้ บินก็ได้ ว่ายน้ำก็ได้ อยู่บนบกก็ได้นะคะ แค่นั้นเอง สำหรับผู้รู้นะคะ ก็ลองพิจารณาเอาเอง ตัวนี้ทำราคาได้ดี ตัวนี้ทำราคาไม่ได้นะคะ สินค้ามีคุณภาพแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สินค้าเท่าที่ดูเนี่ยตำหนิมีน้อย หรือแทบจะไม่เห็นตำหนินะคะ เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้เจาะทีละ ทีละตัว ทีละตัวนะคะ อันนี้เราให้เห็นแบบว่าชัดเจนที่สุด ใกล้ที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะคะ ให้ดูลายผ้า ให้ดูความแจ่มของผ้า ซึ่งผ้าค่อนข้างที่จะดูใหม่นะคะ แล้วก็ เอ่อ สินค้าตัวนี้เป็นเกรดวินเทจของทางโรงงานนะคะ โรงงานเขาจะมีเกรด อ่า เป็น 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 standard เป็น standard products กับ vintage products นะคะ ดังนั้นก็คือ เอ่อ งานวินเทจก็จะมีปนมาด้วยนะคะ โรงงานนี้เนี่ยทำ ทำเสื้อ เสื้ออะไรนะ เสื้อวง เสื้อวงเสื้อทัวร์แยกกระสอบด้วยนะ แล้วเสื้อ เสื้อ Average เสื้อแบรนด์ Average อะไร เอ่อ Beverage นะคะ แยกกระสอบด้วยนะคะ
มีอะไรก็นะ
มี Harley แยกกระสอบด้วยนะคะ
กี่ตัว
อ่า ดังนั้นเนี่ยเขาพอมีความรู้นะคะ
สิบแปดตัว
สินค้าที่เขาใส่ให้เราเนี่ย หมายความว่ามันจะมีของดีให้ด้วยอยู่แล้วนะคะ รีวิว อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ ภาพมันหายไป
มาม้าเหรอ
โนโน พี่เปลี่ยนเป็น สี่จี เมื่อกี้ภาพ เมื่อกี้ภาพหายนะคะ เพราะว่า เพราะว่า เอ่อ อะไรนะ ไวเลส ที่ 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 ที่คลังผ้ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ก็เลย ไฟดับเหรอ ก็เลยเปลี่ยน สี่จี นะคะ เปลี่ยนเป็น สี่จี นะคะ
ไปตับที่ไหนนู่นไปมาอยู่
เออ ไฟมา ไฟไม่ดับ พี่การลองไปดูดิ ไอ้ Wi-Fi ที่พี่มารีโอเคไหม
ว้าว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 
โอ้ พี่แสงว้าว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  ตัวนี้ว้าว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  อ่า นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจอดก่อนนี่ พี่แสงเปลี่ยนเสื้อแล้วนะคะ พี่แสงเปลี่ยนเสื้อ เสื้อตัวนี้ไซส์ L แหละ เฮ้ย แต่ดูเล็กกว่าตัวเมื่อกี้นะ อาจจะย่นหรือเปล่านะคะ ไม่ได้ใหญ่เลยนะคะ เท่าที่ดูเนี่ย คือแบบไม่น่าตกใจ ไม่มีอะไรน่าตกใจเลย กระสอบนี้สวยนะคะ คือ คือทั้งสามรีวิวนะคะ เราก็ดู ดูตามครรลองของคนที่ไม่มีความรู้เนาะ เราดูแค่ว่า เอ้ย ผ้ามันโอเคนะคะ ลายมันโอเคใช้ได้เลยนะคะ ลายแทบทุกตัวเลย ลายทุกตัวแหละอะ ต้องบอกอย่างนี้ มีความ error บ้างนะคะ เอ่อ ยกกระสอบไปไม่เจ็บตัวแน่นอนนะคะ หรือแบ่ง สิบห้า กิโลนี้ไว้ใจได้แน่นอนนะคะ ดีไหมพี่ ไม่เป็นไรเหรอ เออ นะคะ นี่คือ สิบห้า กิโลนะคะ สิบห้า กิโล นี่รถอะไร ไม่ใช่ฮาร์เลย์ใช่มิ ไม่ใช่เนาะ <laughs> ดูซิความรู้น้อยมาก เห็นอย่างนี้คิดว่าเป็นฮาร์เลย์แหมแหม อันนี้อะไรวะ แลนฟอร์ด คาริเบียน คาวบอย นี่ อันนี้มันมาจากโรงงานนะคะ สวยอ่ะ สวยนะคะ ลายเขาเก๋ ลายเก๋ดี ด้วยความเป็นคนที่ไม่รู้นะ คำว่าสวยของพี่อุ้มคือ คือสวยใน ในสายตาของ เอ่อ ผู้หญิงตัวโตๆคนหนึ่ง <laughs> ถ้าพูดตัวเล็กๆเดี๋ยวลูกค้าแซวอีกแล้วพี่อุ้มแน่ใจนะว่าตัวเล็กนี่เลยรีวิวที่สามมาทั้งรถมาทั้งมอเตอร์ไซค์นะคะนี่ มอเตอร์ไซค์ก็มารถก็มานะคะ นี่นี่นี่ใครสนใจรีวิวที่สามรีบจับจองเลยนะคะเดี๋ยวจะไม่ทันการนะคะอย่าอย่ารีรอนะคะ อันนี้อะไร Big Dog เออ Big Dog ก็ดังนะ Big Dog ก็ดัง พี่เห็นพี่เห็น Big Dog เลยอุ้ยอันนี้เออร์เลอร์เออร์เลอร์น่าเกลียดมากนี่เสื้อนอนนะจ๊ะเนี่ยอ่า ให้ดูให้หมดนะคะให้ดูให้หมดนะคะแต่ว่า กระสอบหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยปอนด์เนี่ยมันเกินสี่สิบห้ากิโลอยู่แล้วนะคะเราแบ่งให้เราแบ่งให้สิบห้ากิโลเนี่ยพอเหลือเศษเนี่ยเราให้อยู่แล้วให้หมดทุกตัวนะคะไม่มีแบบว่าอุ้ยเหลือสี่สิบห้าพอเศษมาเหลือกิโลนึงพี่อุ้มจะเก็บไว้ไม่เก็บนะคะเพราะว่าเพราะว่าสินค้ามันถูกบวกจากราคากระสอบไปแล้วกับการตัดแบ่งให้นะคะเราให้คุณให้หมดนะคะกระจายให้ทุกคนนะคะเหลือสามตัวก็กระจายกันคนละสามตัวนะคะเหลือห้าตัวก็ตัดแบ่งกันนะคะ ตัดแบ่งกัน <laughs> เอาไปคนละครึ่งตัวนะคะ <laughs> จริงใจไหมอ่ะ เออ นะคะท่านไหนสนใจรีวิวที่สามอย่าช้านะคะรถก็มามอเตอร์ไซค์ก็มามาหมดเลยนะคะเดี๋ยวพี่แสงจะไม่ถอดนะคะไอ้เสื้อที่ใส่นะคะจะให้ทั้งตัวพี่แสงไปเลยนะคะรีวิวที่สามแถมนะคะแถมพี่แสงนะคะ <laughs> อ่า ปีแอร์กาแดงมาหลายตัวเลยนะคะค่อนข้างจะเห็นบ่อยแล้วก็เห็นในในในเว็บไซต์เขาว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ที่ ที่มีชื่อเสียงนะ กี่ตัวพี่แสง อ่ะโอเควางสิบห้าก่อนวางสิบห้ากิโลก่อนเผื่อตัวนั้นเกินเกินแล้วเดี๋ยวเรากระจายให้นะคะ อืม ไหวไหมลูก อย่าลืมถอดคืนลูกค้านะไอ้เสื้อเธอใส่นั่นน่ะ <laughs> ไอ้เหลืออีกกิโลนึงค่ะเหลืออีกกิโลนึง อ่ะ
ไม่ได้ใส่ได้ เอา
นะคะ
สามตัว
สามตัวน่าจะสามตัวสี่ตัวได้อะกิโลนึง อ่ะ มียัง อ่าสิบห้ากิโล ใส่ไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ไปอีกเสื้อพี่แสงใส่เข้าไปนี่พี่แสงถอดแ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 ด แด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  <laughs> เฮ้ยถอดกระดุมเสื้อเฉยๆทำเป็นอาย นะคะแหมวัยรุ่นก็อย่างนี้แหละอ่า นะคะก็จะเกินให้แถมให้หนึ่งตัวแล้วที่พี่แสงใส่สำหรับสำหรับอันที่สามนะคะแล้วก็อันที่สองนะคะรีวิวที่สองก็แถมเสื้อ ใส่เสื้อสีแดงไปเพราะเมื่อกี้มันเกินออกมานะคะใส่เสื้อสีแดงตัวนี้ไปให้นะคะแล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ที่พี่วินลาดบาเอามาใส่ตัวนี้รีวิวที่หนึ่งตกลงรีวิวที่หนึ่งที่นับได้หกสิบเก้าตัวจะได้เจ็ดสิบตัวนะคะ อ่าเราจะเขียนไว้เลยรีวิวที่หนึ่ง สอง สามนะโอเค ท่านไหนพี่การรีวิวที่สองกี่ตัวลูก หกสิบหกรีวิวที่สองได้หกสิบหกตัวนะคะเดี๋ยวนับรีวิวที่สามให้นะคะว่าได้กี่ตัวนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมท่านไหนที่อยากได้ทั้งก้อนอยากให้ทั้งเขาเรียกอะไรนะอยากได้ทั้งกระสอบนะคะพี่อุ้มมีกระสอบใหม่ให้อ่าเป็นป้ายฟ้าเหมือนเดิมโรงงานเดียวกันนะคะคุณภาพก็จะอยู่ที่เดียวกันเช่นกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมนะคะสำหรับท่านไหนที่หมายตาตัวไหนก็ตามในรีวิวนั้นๆนะคะรีบจับจองกันเข้ามาได้เลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ